จะเข้าฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม <coughs> เริ่มแตกยอดแล้ว แสงแดด ดี ที่อยู่ไปไหนไปดุสเซลดอร์ฟนะออโตบัน
Mhm.
ออโตบันเฟียนะ
Olpe Köln, jawohl. Warum zeigt er das nicht an?
จะเข้าวานบรือแล้วยาว วงเวียนมันเยอะ ฝนมันดีนะหญ้ามันเขียวตลอดเลย ที่บ้านเราเนี่ยหน้าอย่างนี้เนี่ยฝนไม่มาแล้ง นี่มันฝนด้วย
ว่าร้อน
ฝนสังเกตดูนะมันจะตกสักเจ็ดแปดวันเสร็จแล้วก็หยุดไปสักสิบกว่าวันแล้วก็ตกอีกเจ็ดแปดวันเป็นอย่างนั้น เขาวางแผน ก่อนจะตัด บางทีไม่ใช่ตัดโล่งหมดนะเขาไปเรียกดูว่าอันไหนจะตัดอันไหนไม่ตัด บางทีพวกเป็นระเบียบมากๆเบื่อระเบียบไหม <laughs> อยากอยู่ง่ายๆทำอะไรก็ได้เสร็จแล้วก็วุ่นวายเจ้าของเองเงี้ย
ถึงก็น่าเบื่อ
เออพวกไม่เป็นระเบียบก็เบื่อแบบนึง พวกระเบียบมากก็เบื่ออีกแบบนึง
พออยู่ไปก็ชินเลยกันนะ
Ist Feiertag.
ออสตันนะ
Ja.
เห็นนกไว้แต่ บอกวันนี้วันที่ห้า เมืองไทยก็เชงเม้งกันนะ ต้องไปที่หลุมฝังศพไปทำบุญให้อืมเมษาห้าเมษา
เมษา
ตอนนี้ยังไม่รู้เมืองไทยเป็นยังไงเลยเนี่ย ทวงเงินวุ่นวาย
โอ้ยจัง ไปใหญ่ไปโต
ออกข่าวยังไง
ดูข่าว
มีคนสัญญาแล้วก็เบี้ยวสัญญาแต่บางคน มันแล้วแต่
โอ้เน่เหรอ